ไม่หล่อแต่อร่อย
กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับครัวไม่หล่อแต่อร่อยนะครับวันนี้จะนำเสนอนะครับเต้าหู้ทรงเครื่องครับอาหารจีนครับ เมนูนี้ทำง่ายๆครับเด็กก็ทานได้ครับมาลองมาดูส่วนผสมนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีเต้าหู้นะครับมีหมูสับมีปลาหมึกมีกุ้งนะครับอันนี้จริงอ่ะไม่ต้องต้องมีพวกเส้นจี้พวกตับนะครับใส่ด้วยจะน่ากินกว่านี้ครับแล้วก็มีเห็ดแล้วก็มีผักนะครับ ไอพริกสามสีส่วนผสมที่เป็นซอสปรุงรสนะครับก็มีน้ำมันงา น้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรส รสดี แป้งนัว แล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็นี่คือไอ้แป้งมันนะครับนี่แป้งทอดกรอบนะครับขั้นตอนแรกนะครับ จะท่าทอด เต้าหู้ก่อนนะครับ ผมจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะครับ อันนี้ไฟแรงได้ครับนี่ ลุยเลยครับ นี่เต้าหู้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับตอนที่ผมทำอยู่ร้านอาหารนะครับ จะมีรูปเก่าๆอยู่ที่ผมทำแต่ละเมนูเก็บไว้ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆสนใจสอบถามได้นะครับไม่หวงคลิปครับไม่ไม่หวงสูตรไม่หวงอะไรเลย ครับ ถ้าเป็นร้านอาหารหม้อหนึ่งก็ นี่จานหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ นี่เราทำเองต้นทุนน่าจะประมาณดูประมาณไม่ถึงร้อยครับเนี่ย ที่มันแพงสุดคือกุ้งครับปลาหมึกแค่นั้นนะครับที่เหลือก็ราคาไม่หนัก โอเค เปิดไฟไม่ต้องแรงนะครับเพราะว่าน้ำมันเราน้อย ระหว่างที่รอเราเตรียมนะครับวัตถุดิบนี่ หั่น เครื่องใส่นะครับผม ทุกอย่างหั่น นี่นะครับใส่หมดเลยครับ ใส่รวมกันทั้งหมดเลยครับ เห็ดหอมเออ เห็ดชิเมจินะครับ แต่ วันนี้ไม่มีเห็ดหอมครับ แล้วก็พริกสามสีนะครับ พริกนี้ไม่เผ็ดครับมันจะออกหวาน เออสวยงามนะครับ ทุกอย่างหั่นเป็นเต๋าทั้งหมดนะครับ แล้วคลิป คลิปครั้งต่อไปว่าจะทำปอเปี๊ยะฮาวเยียนนะครับ สูตรนี้คือเอาไปขายเลยเลยนะครับ ตามร้านกาแฟพวกร้าน อาหารได้เลย ไม่หวงครับ ไม่มีกั๊กครับ รสชาติมันจะคล้ายๆกับ พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะครับ แต่เรา เอามาทำเป็นปอเปี๊ยะ พิซซ่าหน้าฮาวายเอียน ไม่มีใครทำนะครับ มีผมเนี่ยทำครับ สูตรนี้ผม สูตรผมเอง ให้เหลืองเหลืองครับเหลืองกรอบ แครอทนะครับ นี่นะหั่นอย่างนี้นะ อ่าหลังจากนั้นเรามาเตรียม พวกส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะครับ นี่มันกันหมึกนะครับ หมึกนี่เป็นส่วนคางนะครับ ถ่ายไปมันจะดูมันจะ อ่าแล้วก็เตรียมครับ ของของสดนะครับ กุ้งนะครับ กุ้งนี้มาจาก ลุ่มน้ำอเมซอนนะครับ <laughs> โง่ก่อนเรา หาเป็นเต่านะครับผม จริงๆมันต้องมีเส้นจี้มี มีกระเพาะมีตับจะอร่อยครับ โอ้ใช้ได้แล้ว อันนี้ใช้ได้แล้วก็นี่นะครับมาพักน้ำมันไว้ ใช้เต้าหู้ขาวก็ได้ครับเต้าหู้ เป็นแผ่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเต้าหู้ เหลืองนะครับ ก็หอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่ สุกแล้ว ได้แล้วครับ ใช้กระทะเดิมนะครับไม่ต้องล้างครับ ต่อไปเป็นการผัดนะครับทีนี้ ใส่ขิงกระเทียมสับนะครับ ให้กระเทียมหอมนะกินหอมๆนะครับ ขิงกระเทียมขาดไม่ได้ครับอาหารจีน เพราะมันจะดับกลิ่นคาวต่างๆของเนื้อสัตว์ที่ขึ้นครับ ถ้าเป็นอยู่ครัวจีนนะไฟ พุ่งนะครับอันนี้ ผัดมันโคตรมันเลยตรงนี้ นะครับ คือนี่คือทำให้ เอฟ ซี ดูนะครับเออสนใจเมนูนี้ก็ ดูใต้คอมเมนต์นะครับจะ ทุกทุกอย่างทุกเมนูผมจะ เขียนสูตรไว้ให้หมดครับ ใต้ ใต้คลิปนะครับ พอ หมูสับใกล้สุกก็ใส่ผักนะครับ จะเตรียมไว้ กลิ่นหอมมาเลย แล้วก็ใส่เหล้าจีนนะครับ ไทย น้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรส ผงปรุงรสนะครับ แป้งนัว จะใส่หมดก็เกรงใจ น้ำตาลนิดนึงครับ ใส่น้ำสต๊อกนะครับ รอให้ผักทุกอย่างสุกครับ โอเคครับ น่าจะได้แล้วครับผม ใส่น้ำมันงานะครับเพื่อหอม เพื่อ ให้มีกลิ่นหอม เอาแล้วงานนี้ โอเคครับ นี่ใส่แป้งมันนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับถ้าใส่เยอะ เหนียว มากก็ไม่น่ากินครับ อาจจะมีเสียงเครื่องพารานะครับดังครับผมรบกวนหน่อย โอเค นะครับแป๊บนึง ใส่แล้ว แล้วก็ใส่เต้าหู้นะครับที่เราทอดไว้นะครับ เมนูง่ายๆครับ ทำให้อาม่าอาเจก สบายเลยครับเนี่ย ก็ บางท่านก็อาจจะใส่ไอ้ ถั่วงอกด้วยครับ ได้ครับ ใช้หน่อยครับ โอเคครับ อีกเมนูนะครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเต้าหู้ทรงเครื่องนะครับง่ายๆครับเมนูนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานไม่หล่อแต่อร่อยนะครับขอบคุณมากครับผม